พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เป็นสกู๊ปพิเศษรถใหม่ 4 รุ่นนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ Honda PCX 150 รถ AT โฉมใหม่ล่าสุดของ Honda ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา แต่ว่าในช่วงของการบันทึกเทปขณะนี้นะครับ การเปิดตัวยังไม่เกิดขึ้น นี่คือภาพของ Honda PCX 125 ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาครับ รูปโฉมดีไซน์ของ Honda PCX 125 ที่เวียดนาม และ PCX 150 ของประเทศไทยนั้น มีรูปแบบที่เหมือนกันนะครับ ไฟหน้านั้นโดดเด่นด้วยไฟ LED Daylight ที่มีลักษณะของการออกแบบได้แหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟท้ายก็เป็น LED เช่นกัน ในส่วนของดีไซน์ภายนอกนั้นนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่หัวจรดท้าย นี่คือความโดดเด่นนะครับของการออกแบบที่แตกต่างไปจากเดิม ชุดมาตรความเร็วนั้นก็มีการออกแบบให้สวยงามคมเข้มมากขึ้น ดูแล้วหรูหรายิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ PCX 150 นั้นนะครับยังคงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ AT ที่มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบด้านของการดีไซน์ ให้ความหรูหรา และเพิ่มความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยช่วงท้ายที่แหลมคมเพิ่มมากขึ้น สังเกตดูเห็นนะครับว่าช่วงท้ายของรถนั้นนะครับมีความเพรียวบางมากขึ้น และมีความแหลมคมยิ่งขึ้นกว่าเดิม ลูกกุญแจของ PCX 150 นั้นนะครับก็มีการเพิ่มออปชั่นด้วยการเพิ่มสัญญาณเสียงเรียกหาตำแหน่งของรถ และก็มีแสงนะครับที่รูกุญแจเพื่อให้การเสียบกุญแจในช่วงค่ำคืนนั้น เป็นไปอย่างแม่นยำและถูกต้อง PCX 150 นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ AT ของ Honda ที่มีความหรูหรามากที่สุด ได้มีการเพิ่มความโฉบเฉี่ยวของช่วงท้ายให้แหลมคมมากขึ้น แล้วก็ตำแหน่งของการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นก็ยังคงเดิมไว้ครับ นี่คือ Honda PCX 150 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา สัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามข่าวคราวและก็ภาพของการแถลงข่าวเปิดตัวในครั้งนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ